แม่นม แม่นมซิงซิงแล้วเด็กๆไปไหน เด็กๆไปไหน <laughs> แม่นมซิงซิงนอน คนนั้นไปไหนกันหมดเจเบลโดโด เจเบลโดโด เจเบลโดโด <laughs> ซิงซิงเขาไปไหนกัน เขาไปไหนกัน วันนี้อากาศครึ้ม <laughs> ซิงซิง ให้เด็กๆไปไหนอะ เด็กๆไปวิ่งเล่น วิ่งเล่นด้านหลัง ซิงนอนตรงนี้ต้องจุดยากันยุงสามจุด <laughs> ยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยยุงเยอะ อ่ะอ่ะ มาแล้วเหรอมาเหรออ่ะขึ้นบ้าน <laughs> อ่ะขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วเก็บแล้วขึ้นเลย อ่ะขึ้นเลย อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย อ่ะโดโดมาขึ้นมาอ่ะขึ้นมา อ่ะ โอเค จะเตรียมเช็ดตัว โดโดไปไหนอ่ะ โดโดขึ้นมาโดโด โดโด ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว โอเคปิดประตู โอเคเดี๋ยวเตรียมเช็ดตัวกันเดี๋ยวฉันกวาดบ้านกัน โอเคจะเอ้ย เอ้ย <laughs> คุณตาเหนื่อยไหมคุณตาเหนื่อยไหมเอามากอดฉันดิจะได้หายเหนื่อยจ้ะเอามากอดฉันดิฉันจะได้หายเหนื่อย อืม อืม อะโดโด โดโด เกี่ยวกับมีอะไรฟ้องปะ มี อืม มีโดโดชอบฉี่โดโดเธอชอบฉี่นะฉี่มั่วนะ จ้ะอืม อืมอืมอืมจ้ะ อ่ะตาถอดหน้ากาก อืม อืมตากัดแล้วตากัดแล้ว อ่ะโดโดมานี่โดโด อ่ะโดโดมานวดมาเดี๋ยวตานวดให้ มานวดให้ นี่กันนวดกัน นวด อ่ะนวดโชว์นวดโชว์หันหน้ามานี่เออหันหน้ามานี่เออนวดโชว์นวดโชว์เออนี่นวดนวด นวดโชว์กันนะ เออนวดโชว์ เห็นไหม ถ้าไม่นวดเนี่ยเขาไม่อยู่นิ่งนะ โอเคยัง นะ อืม โดเขาชอบนวด ถ้าไม่นวดนี่แบบวิ่งปูดปาดเลยจะไปเธอจะนวดด้วยเหรอ ฉันหนูไม่นวดค่ะ โอเคพอละฉันเมื่อยละ ฉันเมื่อยละโอเค โอเค เดี๋ยวฉันถูบ้านเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเอ่อเช็ดตัวกัน โอเคนะเอามากอดฉันก่อนเอามากอดฉันนะ ให้กำลังใจฉันก่อนให้กำลังใจฉันก่อนโอ้ เออ เออเออ เออมาให้กำลังใจฉันนะอืม อืมหอมซ้ายหอมขวาหอมซ้ายหอมขวาจ้ะอืม โอเค โอเคไป โอเคไป ไปเช็ดตัว ชอบนี่ชอบ นี่เลย นี่เลย โน เอ๊ะพวกนั้นยังไม่มาเหรอพวกนั้นนะ เตรียมเช็ดตัว โนอะไรของเธอ โนเธอดิ โน เอาจากสัน จากสัน โน อืม อืม แต่พี่มาหนาโน เออเนี่ยอืมอืมแต่เมื่อกี้ เธอเนี่ย แล้วแจ็คสันเดินไปแล้วเห็นไหม พี่มา มาเวล มาเวล น้ำโชค มาเวลน้ำโชคอยู่ในห้อง น้องอะไรของเธอนี่สองสาวเนี่ย ยังไง เฮ้ยน้องฉันเห็นยุงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยุง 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 อืม ยุง ยุงกลัวหนูอืม อะไรก็เชิญ อืมเนาะ เออหนักเนี่ยไม่เบียดดีนะ <laughs> สองสาว นก เขาบอกว่าเธออ้วนนะเนี่ยฮะ อ้วนนี่เธอหนักมากนี่ฮะ หนักหญิงก็หนักนะเริ่มหนักแล้วเนี่ย ดูดิฮะหนัก ลูกพี่ ลูกพี่ดูลูกพี่เธอดิหนักมากเลยโอ้ลูกพี่ขยับหน่อยลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ขยับหน่อยลูกพี่ ลูกพี่ เอาลงก่อนลงก่อน ลงก่อนหญิงลงก่อน เอาลงก่อน โอ้ยเจ็บ หญิง โอ้เจ็บนะพวกเธอนี่ ไม่มีใครลงจากตักฉันเลย อืม นะ อืมโน้นนวดฉันหน่อย นวดฉันหน่อย นะ ต่ออะไร เมื่อกี้ หนูเธอเธอออกจากตักฉันเดี๋ยวนี้เนาะ ไม่อยากจะคุยแล้ว พูดไม่ฟัง พูดไม่ฟังเลย มาเวล อ่ะเห็นไปเห็นยุงตัวไปไหนแล้ว ยุงตัวหนึ่ง หญิงเธอหนักขึ้นนะเนี่ย โอ้หญิงหนักขึ้นอ่ะ หนักขึ้นเยอะเลยหญิง ฉันอุ้มฉันรู้เลยว่าเธอหนัก แม็กกี้ แม็กกี้ น่า อะไรกันเนี่ย โนะเธอมาบังพี่น้องหญิง นะขยับดิ โนะ อืม เธอมาบัง เดิน น่า น่าน้องหญิง น้องหญิง อืม อ่านั่นน้องนะหญิง นั่นน้องโน้ตนะเดี๋ยวเขาก็ ไม่ฟังใช่ไหม ไม่ฟังใช่ไหม อ่า อ่า อ่าอืมเห็นไหม อ่าค้างมั่งเลยก่อน ค้างกันอยู่นั่นแหละ เห็นค้างมั่งนี่อืม น้องหญิง นะ โนะ ดูสิดูดิ ยกมือมาอืม เราจับมือ เดี๋ยวพี่หญิงดิ แจ็คสัน โนะแจ็คสันเป็นไร เขามองมดแดง <laughs> แจ็คสัน มดแดงไง ฮะ ทำไมอ่ะ <laughs> จ้อง ฮะ มดแดงหรือแมลงวัน ฮะ ถ้าพวกเธอเข้ามาเป็นขโยงเลยนะถ้าเธอมากอดแจ็คสันเนี่ย ฮะ อืม แจ็คสันเลย
ภายใต้เงาบ้านชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่ง
เธอเห็นเธอจ้องมองนั่นน่ะมองเลย มดแดง มาเวล
กับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล
มาเวล มาเวล มาเวล
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
เนาะ
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
เรียกมาเวล
เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้ โอ้วายูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้น
ตามไม่มี
คือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่นโอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้น
เนาะ เนาะ
คือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดีว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้ เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจ เพราะรักนี้ไม่มีวันตาย ในนิทานบทสุดท้ายของเรา โอ้ เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด ความรักของเธอไม่เคยจางหาย แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอ ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจ ของวายู ทุกตัวจะอยู่ ตลอดไป
แหม ฮะ น้ำโชคไม่ออกไปเลยนะ ไม่ออกไปเลยนะ นกอะไรของเธอเนี่ย มาหามงหาหมัดอะไรของเธอ มาเวล มาเวลให้กินอย่างเดียว ตาเรียกตั้งนานกินอย่างเดียวเข้ามากันหมดแล้ว อะไรของเธอโนะ อะไรของเธอเนี่ย น้ำโชคมา ก่อนแล้ว อ่า เอามาเวล ไม่ต้องหลงนะ ไอ้ตัว เออเออ เออ อืม อืม โอเค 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 จะไปทำความสะอาดแล้ว สวัสดี สวัสดี จ้าจ้า ลลิงจ้ะ มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่ มานี่ นี่เร็วมานี่เร็ว ดำ แดง ดอลลิ่งดอลลิ่งมานี่เร็วดอลลิ่งมานี่เร็วดอลลิ่งมานี่เร็ว มากินเลยไม่ลีลา
โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย ขอเพียงใจไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกลกัน
มานี่เลย นี่เลย
แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่ห่าง
ย้ำย้ำ
ผ่านคืนวัน
นี่เลย
ทุกช่วงเวลาไม่เคยจาง สองมือยังสอดประสานไม่ไหววัน
มาทางนี้อ่ะ
แดดลมฝน จะทมทับซ้ำทุกวัน สองเรานั้นยังมีกันดังสัญญา นานนานนานแต่รักยังคงงดงาม แม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้ง ร่องรอยไว้ ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน
ทุกคน
ใน
ตอนนี้เลิกติดสัตว์กันแล้ว เหลือสี่ตัวเหมือนเดิม ก็มี
ใจ
มาวินแดง
สบตา
แล้วก็ดอลลิ่ง ดำมองไม่เห็นเลย ส่วนหนูซิงกินที่บ้านอยู่ข้างล่าง
แม้เปลี่ยนวัน
ส่วนหมามาหน้าบ้านประมาณแปดตัวอยู่ข้างล่างอะกินเรียบร้อยแล้วเหลืออีกสองตัว
แต่
เดี๋ยวต้องลงไปให้
ออกชีวิต
พอดี
ด้วยรักและ
ผมขับรถขึ้นมาเราเพิ่งเดินมากันไง
มั่นคงนั้น
อืม
ตราฟ้าดินมาลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย ไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน
แดง เออแดงเป็นอย่างนี้ดีแล้วแหละ
ชาตินี้ฉัน
แต่เธอระวังชนข้าวเธอนะ
ขอรักเธอเคียงคู่
แต่ตัวอื่นไม่เคยไล่หมาเลยมีแต่แดงเนี่ยไล่
ชาติหน้าขอ
ไล่บางทีก็เตะชามข้าวตัวเอง
ดังเดิม
โอเค
แม้กายดับ ลมหายใจจะเงียบงัน
ฉันจะกลับเลยนะ
ยังใฝ่ฝัน
จ้ะ จ้ะลอลลิ่งจ้ะแดง
จะนอนเคียงไม่ห่างไกล
ดำ จ้ะมาวิน กลับเลยนะ
ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ
กินคน กลับเลยนะอืมกลับแล้วลูก แดง
ยังมีใจว่างอยู่เคียงข้างเธอ
ไปละ แต่ดูจะเล่นอะไร ฮะ อืม กินข้าวแล้วเหรอ
เนินนานนานแต่รักยังคงงดงา
คิดถึงตาเหรอ คิดถึงตาเหรอ มือน้อยๆเนี่ยดูดิ
ม
มือน้อยๆเนี่ย
แม้การเวลาไม่เคย
มือน้อย เหนื่อยไหม
หยุดยั้ง ร่องรอยไว้ ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็น
หืม อะไร
ไป
หืม
แม้เปลี่ยนวัน
เขามองหน้า
แต่สายใย
เขามองหน้าจ้ะ
ไม่เปลี่ยนผัน
อืมอืม
โอบชีวิตด้วยรักและความผูกพัน
อืม ยังไม่กินข้าวอีกเลย
มั่นคงนั้น ตราฟ้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งเหรอ
ดินลายาย
อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งตักอ่ะ นั่งตักด้วยนั่งตักเออ
โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะ ลาย
เดี๋ยวจะไปเลยเดี๋ยว
ไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะมืดมน
นั่งด้วยกันหน่อย
ชาตินี้ฉัน ขอรักเธอเพียงผู้คน
ดูมือเขาน่ารักอะชอบกับมือหาย
ชาติหน้าขอ
ยังไง
รวมใจ
ยังไม่นอน
ดังเดิ
ยังไม่นอน
ม
<laughs> ไปไหนละ
แม้กายดับ
จะไปไปไหนอะ
ลมหายใจจะเงียบงัน
ยังไม่นอนเหรอ เดินตัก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 
ยังใฝ่ฝันจะนอนเคียงไม่ห่างไกล
ยังไม่นอนเหรอ ให้นอนได้แล้ว นอนได้แล้วไหมตาพาเขานอน
ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ
อ่ะเข้ามานี่เลย โอ้เข้ามา มาปูที่นอนอืมเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ยังมีใจ
เข้ามาเลย
ว่างอยู่เคียงข้างเธอ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอบประคองด้วยหัวใจ
มานี่ มานี่ลูก อืมเดินมานอนเออนอนใช่เออจะเข้าไปนอนใช่โอ้รู้เรื่องด้วยโอ้วันนี้จะไปนอนไหนอะหนูจะนอนข้างล่างอืม
ตลอดไป
<laughs> เออจ้ะอืม อืม อืม อืมอืม โดโดกินอย่างเดียวเลยโดโดเธอเนี่ยอืม อืม ตอนนวดผมหน่อยอืม ชอบนวดนะเธอเนี่ย เขาไปนอนได้ละโดโดผมยังไม่ง่วง อืม เขาดมมือผม มือผมเป็นรูปหัว ฟก มาบนเขา จ้ะ โอเคหนูนอนนะลูกนะ หนูนอนใช่อ่ะหนูจะนอนข้างล่างเหรอ หนูไม่นอนที่นอนหนูเหรอเนี่ยฮะหนูไม่นอนที่นอนหนูเนี่ยเหรอฮะ โดโดผมจะนอน อืม <laughs> โดโดสุดแสบ อืมเข้าไปนอนที่นอนเจแวว อืมยังไง หนูจะไปกินข้าวอืม เฮ้ทำไมวันนี้นอนดึกกันจัง ฮะ โดโด รักตุ๊กตามาเล่นแล้ว เจแววก็ยังไม่นอน เจแววอยู่ข้างหลังโดโด โดโดมานี่ดิ โดโด มาหาตาดิโดโด ยังไม่นอนเหรอ เจแววยังไม่นอนเหรอ ยัง หืม อืมโอเคยัง โอเคยัง อืมโอเค ยังไม่นอน ไปนั่งเก้าอี้ เอ๊ะ เอ๊ะยังไง นะเจ๊แหวว เขาชอบไปนั่งเก้าอี้ แหม คุณเจ๊แหวว หนูมานอนตรงนี้เหรอ หนูมานอนตรงนี้เหรอใช่หนูจะนอนตรงนี้อ๋อแล้วแต่หนูนะ วันนี้หนูไม่นอนในที่นอน อืมแล้วแต่เขา เพราะว่าเขาอยากจะนอนไหนก็แล้วแต่อืม <laughs> วันนี้เจ๊แหวนอนบนเก้าอี้โอเคนะ โอเค แล้วโดโดนอนไหน อืมผมจะนอน นอนพื้นนี่แหละ <laughs> เออ เจ๊แหวว งั้นตาจะไปแล้วนะหนูจะนอนตรงนี้ใช่ไหม งั้นตาจะไปแล้วนะ อืมดู <laughs> นะ อืม ยังไง ยังไง อืมยังไง <laughs> ดูน่ารักมากเลยนะนอน ไปนั่งบนเก้าอี้ เอาโดโด โดโด เดี๋ยวตาจะไปนอนแล้วนะ ตาเหนื่อยวันนี้ตาเหนื่อยนะอ่ะจับมือหน่อยอ่ะจับมือหน่อยอ่ะ จับมือหน่อย จับมือหน่อย อืม <laughs> ไอตัวแสบ ไอตัวแสบ ยังไงอ้าวอ๋อก็นอนคนละที่เหรออ๋อ เอาพวกเธอนอนคนละอันนี้เหรอ แหมวันนี้นอนบนเก้าอี้กัน <laughs> ดูดิ นอนคนละมุมโอ้ <laughs> ยังไง จะไปนอนด้วยกันเหรอ อืม เดี๋ยวฉันเข้าไปนอนในห้องนอนเธอดีกว่านะ เขานั่งบนเก้าอี้ เอ๊ะไม่นอนฉันฉันจะเข้าไปนอนในห้องนอนเธอแล้วโอ๊ย โอ๊ยไปนอนดีกว่า ทุกคนผมแกล้งเข้ามานอนในห้องนอนเขาดิ อยู่ไหนนะฉันจะมานอนแล้วนะ ฉันจะมานอนแล้วนะ เอ๊ะคุณตาหนูจะมานอนแล้วจ้ะโอ้ หนูขึ้นมานอนนี่แล้วเหรอ เขาขึ้นมานอนบนที่นอนเขาละ อืมโอเคนะจ้ะจ้ะจ้ะ ขึ้นมานอนที่นอนนะโดโดเธอยังไม่นอนอีกเหรอ ฮะ เข้าไปนอนได้แล้วไปเข้าไปนอนได้ละอืมเข้ามานอนได้ละอืมนอนนอนได้ละ เจ็บว่าเขาจะนอนแล้วนะ
ภายใต้เงาบ้านชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้
โดโดจะนอนได้แล้ว อืม <laughs> นี่ เอาเอาตุ๊กตามาเล่นอีก
ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจเหมือนเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเร
ตามใจ งั้นเจ๊แหวฝันดีนะลุงนะ อืม นี่ดูดิมานอน <laughs> มานอนหน้าละ
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
งั้นตาไปแล้วนะลุงนะไปแล้วนะอืม ฝันดีจ้ะ อ๋อ นี่นี่เอาเสื้อใส่เสื้อ
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
ห่มเสื้อไว้ จ้ะ ไปละ ฝันดีคุณไนท์ ไปแล้วครับ
เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้โอ้ วายูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่นโอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตายในนิทานบทสุดท้ายของเรา โอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด ความรักของเธอไม่เคยจางหายแม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอ ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจ ของวายู